สวัสดีครับ ผมนายอัศราวุฒิสุปาเลขที่ สามสิบเจ็ดแผนกช่างไฟฟ้ากำลังครับ
สวัสดีครับผมนายอาราวินสุขเอมแผนกช่างไฟฟ้ากำลังครับ
วันนี้จะมานำเสนอโปรเจกต์ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ปัจจุบันนะครับ จังหวัดสมุทรสาครตั้งอยู่แนวชายฝั่งแม่น้ำอ่าวไทยนะครับทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลง ภายในโรงรถจังหวัดสมุทรสาคร จึงมีน้ำท่วมขังบ่อยครับ ทางนักศึกษาจึงได้ทำปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ขึ้น เพื่อลดปัญหาน้ำท่วมขังภายในโรงรถครับ
ส่วนประกอบสำคัญของปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์คือโซลาร์เซลล์ครับ แล้วก็เบรกเกอร์ แล้วก็ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ครับ สาธิตการทำงานนะครับ เปิดเบรกเกอร์ขึ้นครับ เติมน้ำครับ ให้น้ำเต็มเพื่อให้ปั๊มดูดน้ำครับ แล้วก็เปิดเครื่องครับ แล้วก็ปรับแรงของปั๊มน้ำครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ